จากกรณีที่เซเลนสกี้ออกมาเปิดเผยถึงกองทัพยูเครนสามารถยึดคืนเมืองจากรัสเซียทำให้มีข้อมูลอีกด้านค่ะเปิดเผยถึงสถานการณ์ว่าทางรัสเซียเองที่เป็นฝ่ายโจมตีรวมทั้งส่งกำลังเข้ายึดคืนเมืองจากยูเครนกลับคืนมาได้เช่นกัน โดยดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Blockdit หลายข้อความค่ะเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวโดยมีไทม์ไลน์ที่น่าสนใจดังนี้ค่ะรัสเซียกำลังใช้ยุทธวิธีขุดบ่อล่อปลากองทัพรัสเซียกวาดล้างกองทัพนีโอที่เมืองอีซุมในจังหวัดคาคิฟเรียบร้อยแล้วก็นำทัพไปตีที่อื่นต่อไม่จัดกลุ่มทหารเฝ้าไว้และรอกำลังเสริมพอเห็นว่ารัสเซียถอนตัวไปเซเลนสกี้ก็รีบพาทหารกลุ่มหนึ่งมาสำรวจเมืองนี้และถ่ายรูปไว้สร้างภาพตามสื่อมวลชนต่อจากนั้นก็ประกาศทางสื่อว่าได้ยึดเมืองอีซุมนี้คืนจากรัสเซียแล้วต่อมาเซเลนสกี้ก็ได้ให้ข่าวว่าได้ยึดพื้นที่คืนโดยรวมได้มากถึง 6,000 ตารางกิโลเมตรจากกองทัพรัสเซียผมเดาว่ากองทัพรัสเซียเองก็คงไม่อยากไล่ตามกองทัพยูเครนเท่าไหร่นักหรอกเพราะเมื่อยตุ่มถ้าจู่ๆกองทัพยูเครนจำนวนมากมารวมตัวที่เมืองอิซุมก็ง่ายที่รัสเซียจะยิงขีปนาวุธกาลิบจากกองทัพเรือที่ทะเลดำหรือมิฉะนั้นก็ยิงขีปนาวุธอิสแกนเดอร์ถล่มค่ายทหารยูเครนที่อิซุมพร้อมกันนั้นก็ใช้เครื่องบินรบบินถล่มซ้ำในคราวเดียวกันตายยกรังครับแบบนี้ไม่เชื่อก็คอยดูยูเครนออกข่าวว่ากองทัพยูเครนยึดเมืองไลแมนได้แล้วสื่อยืนยันว่าเมืองนี้ยังอยู่ในการควบคุมของรัสเซียเหมือนเดิมเช้าวันนี้ก็มีข่าวว่ารัฐบาลยูเครนส่งกองทัพไป2ชุดหวังถล่มค่ายทหารรัสเซียที่เมืองดาวิดอฟบรอดในเขตจังหวัดเคอร์ซันแต่แล้วทหารยูเครนเหล่านี้ติดกับดักโดนรัสเซียตีกลับอีกแล้วกองทัพยูเครนเสียชีวิตไปราว 1,200 นายพ่ายแพ้ยับเยินและเสียหายหนักทำให้แม่ทัพต้องรีบยกทัพกลับกระทันหันติดกับดักซ้ำซากอย่างนี้แสดงว่านายทหารนาโต้ที่เป็นกุนซือไม่ได้เรื่องเลยขณะเดียวกันรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มเมืองคาราชุนทำให้ไฟฟ้าทั้งเมืองดับไปอีกแห่งจับตาดูที่อิซุมต่อไปว่าจะโดนรัสเซียถล่มเละแน่นอนครับรัสเซียส่งกองทัพไปเสริมที่เมืองไรแมนหลังมีข่าวว่ารัฐบาลยูเครนอยากยึดคืนให้ได้ล่าสุด 19 กันยายน 2565 ดร.ปฐมพงศ์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความผ่าน Blockdit ถึงเหตุการณ์ที่ฝ่ายกองทัพรัสเซียเข้าไปบุกถล่มและยึดคืนเมืองของยูเครนไว้ว่าโรงงานผลิตไฟฟ้าของยูเครนที่อยู่ใกล้เมืองอเล็กซานโดรสกายา NPP โดนรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มอีกแห่งแล้วดับสนิทกันทันที
จากกรณีเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา สำนักข่าวของอิหร่านได้มีการอ้างอิงถึงหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานว่า โดรนพิฆาตของอิหร่านที่ส่งไปยังรัสเซียกำลังสร้างความสูญเสียให้กับกองกำลังยูเครนในภูมิภาคคาคีฟ โดยเจ้าหน้าที่ทหารของยูเครนบอกกับ Journal ว่า ซึ่งคิดว่าเป็นเครื่องบินรบซาเฮด136 UAV ทำงานเป็นคู่ โดยลำหนึ่งมุ่งเป้าไปที่เรดาร์ในบริเวณใกล้เคียง ในขณะที่ลำที่ 2 ล็อกเป้าหมายและกระแทกเข้าไป โดรนโจมตียานเกราะและก็ปืนใหญ่ของยูเครนหลายคัน ขณะที่ทางด้านของสหรัฐเตือนเมื่อเดือนกรกฎาคมว่ารัสเซียกำลังวางแผนที่จะจัดหาโดรนทหารจากอิหร่าน ซึ่งมีความคืบหน้าอย่างมากในการพัฒนา UAV เพื่อชดเชยการขาดกองทัพอากาศที่มีประสิทธิภาพ ฝ่ายบริหารของไบเดนได้มีการเจรจากับอิหร่านตั้งแต่เดือนเมษายน พ.ศ. 2564 เพื่อบรรลุข้อตกลงในการฟื้นฟูข้อตกลงนิวเคลียร์ที่จำกัดโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของเตหะราน เพื่อแลกกับการยกเลิกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ อิหร่านเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับรัสเซีย และทั้งสองประเทศร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในสงครามซีเรีย ซึ่งมอสโกได้มีการจัดหากำลังทางอากาศ และเตหะรานก็ได้มีการส่งกองกำลังติดอาวุธหลายพันนายไปต่อสู้กับกองกำลังกบฏ ทางด้านของพลเอกโรดิออน คูราจิน แห่งกองทัพยูเครน บอกกับ Wall Street Journal ว่าเขาหวังว่าสหรัฐและพันธมิตรจะจัดหาเทคโนโลยีแอนตี้โดรนขั้นสูงให้กับยูเครน หรือจะเข้ามาขัดขวางการขนส่งโดรนของอิหร่านไปยังรัสเซีย ทั้งนี้โดรนซาเฮด136 สามารถทำให้รัสเซียโจมตีปืนใหญ่ของกองกำลังเคียฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจส่งผลกระทบต่อระบบไฮมาร์ชของสหรัฐในสนามรบยูเครน การโจมตีด้วยโดรนกามิกาเซ่นั้นยากต่อการป้องกัน เนื่องจากเคียฟไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่จะใช้ทำลายมันเมื่อมันบินเข้ามาโจมตี อย่างไรก็ตามทางด้านของอิหร่านได้มีการประกาศว่าได้บริจาคอากาศยานโดรนซาฮิด129 รุ่นใหม่ให้กับรัสเซียเป็นของขวัญแห่งมิตรภาพ โดรนรุ่นนี้นอกจากจะโจมตีจนสร้างความปวดหัวให้ฝ่ายตรงข้ามแล้ว เมื่อมันเข้าสู่น่านฟ้าของประเทศอื่นแล้วจะยากมากที่จะสกัดกั้นด้วยเรดาร์ซึ่งจะพบเห็นมันบินเล่นเหนือท้องฟ้าอิสราเอลและเหนือเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐในอ่าวเปอร์เซีย เพราะมันมีความสามารถพิเศษที่ซ่อนตัวจากดาวเทียมและบินออกจากพื้นที่ของข้าศึกได้หน้าตาเฉย และไม่ถูกสกัดด้วยระบบต่อต้านอากาศยาน เฉพาะในช่วง 12-18 กันยายนนี้ โดรนของอิหร่านสุดแสบนี้ถูกขนส่งด้วยสายการบินปูย่าและเครื่องบินโบอิ้ง 747 สายการบินซาฮาของกองทัพอิหร่านมุ่งไปยังมอสโกรัสเซียอย่างน้อย 4 เที่ยวบิน รวมทั้งโดรนกามิกาเซ่ซาเฮส 136 ขนได้ 150 ลำต่อเที่ยว ราว 750 ลำต่อสัปดาห์ ที่รัสเซียนำไปดัดแปลงระบบนำทางใหม่เป็นโกนาสโคนิ่งมาเป็นรุ่นเจอราด 2 ที่ยูเครนโวยวายทางสื่อว่ามันคือ UFO มาช่วยรัสเซีย มันตามไล่ถล่มอาวุธหนักของนาโต
จากที่ชาติยุโรปพากันคว่ำบาตรรัสเซียก็ปรากฏถึงความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เมื่อหลายประเทศต่างกันพาสนับสนุนสินค้าของรัสเซีย รวมทั้งฝ่ายมอสโกของผู้นำอย่างปูตินก็เข้าไปช่วยเหลือและลงทุนด้านต่างๆในหลายประเทศด้วยกันค่ะ ล่าสุดวันนี้ 20 กันยายน 2565 เพจ World Update ก็ได้เผยแพร่ข้อมูล ผ่านการโพสต์ข้อความโดยระบุจากแหล่งที่มาไว้ ซึ่งมีความสำคัญที่น่าติดตามดังนี้ค่ะ ในยูกันดา แอฟริกา บริษัท Victoria Gold Star Limited ของรัสเซีย ได้รับสัมปทานเหมืองทองคำมากถึง 31 ล้านตันสกัดเป็นทองคำบริสุทธิ์ได้มหาศาลกว่า 320,000 ตัน มูลค่ากว่า 12 ล้านล้านดอลลาร์ หรือ 420 ล้านล้านบาท มีอัตราการผลิตทองคำดิบ 1.2 ตันต่อเดือน ในอัตราเท่านี้สามารถผลิตทองไปอีกกว่า 22,000 ปีก็ไม่หมด ส่วนโรซานาทอม บริษัทพลังงานนิวเคลียร์รัสเซียได้เจรจาลงทุนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กับรัฐบาลยูกันดาทำให้สหรัฐขอบตาร้อนเผาร้อนรนนั่งไม่ติด เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานางลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติได้เดินทางเยือนยูกันดาพร้อมกับข่มขู่ว่าห้ามไม่ให้ค้าขายอย่างเป็นธรรมหรือรับความช่วยเหลือจากรัสเซียไม่งั้นจะเจอดี เพราะสหรัฐต้องการเป็นยี่ปัวกินกำไรส่วนต่าง ส่วนที่ฝรั่งเศสก็กำลังมีปัญหากับยูกันดา กรณีรัฐสภาสหภาพยุโรปหรือ EU มีมติ เรียกร้องให้ชาติสมาชิกใช้แรงกดดันสูงสุดต่อรัฐบาลยูกันดาและแทนซาเนีย รวมทั้งผู้สนับสนุนโครงการและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียให้หยุดการขุดเจาะน้ำมันรอบทะเลสาบอัลเบิร์ตที่บริษัท Total Energy ฝรั่งเศสได้รับสัมปทาน โดยมติของรัฐสภา EU ดังกล่าวก็ได้ก้าวก่ายกิจการภายในยูกันดา อ้างกลุ่ม NGO ด้านสิ่งแวดล้อม Friend of the Earth มาร้องว่าชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากฝรั่งเศสถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ได้รับค่าตอบแทนเยียวยาที่ยุติธรรม และวิตกต่อสิ่งแวดล้อม ประชาชนมากกว่า 120,000 คนจะสูญเสียที่ดินเพื่อเปิดทางให้โครงการน้ำมันทำให้บริษัท Total Energy ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้น ให้ถอนตัวออกจากการก่อสร้างท่อส่งน้ำมันดิบแอฟริกาตะวันออกเพื่อขนน้ำมันไปให้ฝรั่งเศสระยะทาง 1,443 กิโลเมตร ด้านประธานาธิบดีโยเวรีมูเซเวนีแห่งยูกันดาระบุว่า รัฐบาลไม่ง้อฝรั่งเศสเพราะสามารถหาคนอื่นมาร่วมงานด้วยนั่นก็หมายถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเจ้าพ่อพลังงานน้ำมันและก๊าซนั่นเองล่าสุดเกิดม็อบชาวฝรั่งเศสหลายหมื่นคนประท้วงครั้งใหญ่ในเมืองหลวงกรุงปารีสยื่นคำขาดให้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงลาออกไปยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียแล้วให้ถอนตัวออกจากกลุ่มสงครามนาโต้ฝรั่งเศสเจอศึกนอกพวกเดียวกันกดดันให้ส่งเค้กให้รัสเซียเจอศึกในประชาชนเดือดร้อนราคาสินค้าแพง
จากกรณีการปล่อยจรวด SLS หรือ Space Launch System และยานอวกาศโอไรออนในภารกิจ Artemis 1 NASA ได้มีการกำหนดวันปล่อยจรวดใหม่เป็นวันที่ 27 กันยายน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เลื่อนการปล่อยจรวดมาแล้ว 2 ครั้ง เนื่องจากปัญหาการควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์จรวด RS-25 และการรั่วไหลของเชื้อเพลิง ล่าสุดวันนี้วันที่ 20 กันยายน 2565 ทางเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่สหรัฐเตรียมที่จะส่งยานเล็กพุ่งชนท้ารบตีกับดาวเคราะห์น้อย โดยอ้างอิงจาก NASA และ Roscosmos โดยมีรายละเอียดระบุว่าเมื่อพฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมา องค์การอวกาศ NASA สหรัฐที่ขาดแคลนเครื่องยนต์ขับดันจรวดขนาดยักษ์ RD-180 ของรัสเซีย และ NASA ยังไม่มีเทคโนโลยีที่มีศักยภาพผลิตเครื่องยนต์ส่งจรวดออกนอกโลกได้ด้วยตนเอง จึงได้มีการว่าจ้างบริษัท SpaceX ยิงจรวด Falcon 9 ออกนอกโลก ปล่อยยานอวกาศขนาดเล็ก DART ขึ้นไปบนอวกาศ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการทดสอบภารกิจที่ชื่อว่า Double Asteroid Redirection Test หรือ DART ใช้ยานอวกาศพุ่งชนดาวเคราะห์น้อย Dimorphos เพื่อที่จะเบี่ยงเบนวิถีการโคจรของมันในวันที่ 26 กันยายนนี้ เพื่อทดสอบระบบป้องกันดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกเป็นครั้งแรก ประมาณว่าเสียยานไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ยอม โดยสหรัฐหวังว่ายานอวกาศ DART จะพุ่งชนกับดาวเคราะห์น้อย Dimorphos ที่ความเร็ว 24,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงเชื่อว่าจะสามารถเบี่ยงเบนวิถีการโคจรของมันได้ แต่ดาวเคราะห์นี้ก็ไม่มีเส้นทางโคจรมาชนโลกอยู่แล้ว ในขณะที่กล้องก็จะถูกปล่อยออกจากยานราว 10 วัน ก่อนที่จะทำการพุ่งชน จากนั้นมันจะบันทึกภาพขณะที่ชน และส่งข้อมูลภาพกลับมายังโลก แต่น่าแปลกที่กำหนดการนี้ใกล้เคียงกับความพยายามนับครั้งไม่ถ้วนของสหรัฐ ที่จะยิงจรวด SLS ขึ้นไปพร้อมกับยาน Artemis 1 ที่มีกำหนดครั้งใหม่ในวันที่ 26 26-27 กันยายนนี้เช่นกัน คล้ายจะเอาข่าวยานอวกาศ DART พุ่งชนดาวเคราะห์น้อย มาลบกระแสข่าวยานอาร์เทมิส 1 ที่ยังยิงไม่ขึ้น หรือมีเหตุเครื่องยนต์พังเชื้อเพลิงรั่ว จนต้องมีการเลื่อนออกไปอีก แต่ที่สุดแสบก็คือองค์การอวกาศรัสเซีย รอสคอสมอส ตัดหน้าสหรัฐไม่กี่วัน โดยมีกำหนดการยิงจรวดโซยุส MS-22 ในวันที่ 21 กันยายนนี้ เพื่อนำนักบินอวกาศ 3 คนขึ้นไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ ISS จากฐานยิงไบโคนูคอสโมโดรม ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย อีกทั้งในปี 2024 รัสเซียมีกำหนดการที่จะยกเลิกภารกิจควบคุมทิศทางและควบคุมความสูงของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่มีสหรัฐร่วมด้วย จากนั้นรัสเซียจะสร้างสถานีอวกาศส่วนตัวเอง คล้ายจีนทำใช้เองในปัจจุบันนี้ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่กับสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่จะต้องตกลงสู่พื้นโลก และสหรัฐและยุโรปก็จะไม่มีสถานีอวกาศใช้งานอีกแล้ว เนื่องจากการส่งนักบินอวกาศพร้อมอุปกรณ์หนักขึ้นและลงสถานีอวกาศนานาชาติ ISS มีเพียงเครื่องยนต์ยักษ์รัสเซียเท่านั้นที่ทำได้ ส่วนองค์การอวกาศนาซาสหรัฐทำได้เพียงจ้างบริษัท SpaceX ส่งจรวดขนาดเล็กกลางขึ้นไปปล่อยดาวเทียมชนิดต่างๆ ที่ไม่มีนักบินอวกาศเท่านั้น มีทางแก้ทางเดียวคือว่าจ้างจีน เพราะปี 2024 จีนมีแผนที่จะทำธุรกิจพานักท่องเที่ยวทัวร์อวกาศนอกโลก โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ ค่าตั๋วราว 11 ล้านบาทต่อคน สรุปสหรัฐจะใช้ยานอวกาศเล็กรุกรานพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยที่ไม่ได้พุ่งชนโลกจริงๆ แค่ชนยานให้พังเท่านั้น แล้วเอามาเคลมเป็นบุญคุณกับมวลมนุษยชาติเหมือนเคย